สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม Line Ranger ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดตามล่าเกียร์คริสต์มาสกันนะฮะก็อยู่กันใน ID หลักนะฮะก็มีคนถามผมเหมือนกันนะครับว่าเอ้ย ID หลักเนี่ยไปไหนทำไมไม่เปิดนะฮะเมื่อไหร่จะเปิดก็มาเปิดแหละนะฮะคือ ID หลักเนี่ยต้องขอพูดไปเลยนะผมเปิดหลังไมค์นะไปแอบเปิดหลังไมค์ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะไปแอบเปิดหลังไมค์มาประมาณ 5,000 บี้ <laughs> ก็อันเนี้ยถือว่าสุดซอยแล้วนะครับอันเนี้ยถือว่าสุดเลยนะฮะ 7,000 แล้วนะฮะอีก 2,000 ก็เปิดมาแล้ว 5,000 ก็ เรียกได้ว่านะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ เกลือนะใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเกลือก็ได้นะออกแบบออกยากนะฮะ อ่ะมาก็ 5,000 นะฮะที่เปิดไปนะครับก็ไม่ได้ในเรื่องของ อิทาจิ special เลยนะฮะได้มาเป็นร่มคางูระ2คันนะฮะ แล้วก็ข้าวหน้ากินโทคินะครับนาฬิกาเบนเทนได้มาละ1เรือนนะครับ แล้วก็เอาหลักๆเนาะช่องกลางก็ได้มาเป็นแว่นอิทาจิ2อันนะครับอันนี้ 5,000 นะได้ระเบิดนี่ระเบิดมหัศจรรย์ปืนประมาณนี้นะครับหลักๆที่ใช้ได้ก็ มีกินข้าวกินเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้อิทาจิเลย 5,000 นะผมงงมากนะฮะในรอบรองเท้าบูทก็จัด 7,000 ได้คู่เดียวจากกล่องเลือกรอบนี้ 7,000 ยังจะได้กล่องเดียวจากกล่องเลือกอีก โอ้ยนะ ID นะสุดยอดจริงๆนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวมาเปิดคริสต์มาสกัน 2,000 นะลุ้นเกียร์ธนูคริสต์มาสเนาะเผื่อออกอยากได้นะธนูคริสต์มาสเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะฮะแล้วก็กล่องเลือกเราก็ต้องเลือกอิทาจิ special เนาะส่วนกล่องการันตีกล่องแรกผมได้ข้าวหน้ากินโทคินี่ข้าวอันนี้ ได้ข้าวของตัวกินส่วนกล่องการันตีกล่อง2ได้ล่มมานะฮะก็ไม่ได้6ดาวแต่อย่างใดนะกล่องการันตีแต่มันไม่ได้อิทาจิ special นั่นแหละนะครับก็ 2,000 นี้จะลุยตู้คริสต์มาสนะครับเพราะว่าผมเปิดไป 5,000 กับไอ้ตู้เนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนปลายเดือนเนาะก็ไม่มาเลยนะฮะก็ไม่อยากจะลุ้นละนะครับไปลุ้นคริสดีกว่าแล้วไปเอากล่องเลือกจบๆนะฮะ อ่ะมาลุยครับ 2,000 Ruby จะมีธนูคริสต์มาสหลุดมาให้ ID 1 GTC บ้างหรือเปล่า เกลือเหลือเกินนะฮะเกลือไม่ไหวนะยังไงก็เปิดเอาสักหน่อยนะเผื่อได้7ดาว8ดาวคริสเนาะ ก็มีคนถามนะว่าเอ้ย ไอเพิ่มโอกาสเนี่ยคริสต์มาสมาตอนไหนมาวันที่23นะตัวเกมเขาประกาศในเพจละวันที่23ตอน4ทุ่มนะ ไปจนถึงวันที่25ประมาณ3วันเนาะ อยู่3วัน นี่ฮะ ID มาหาเกลือเกลือจริงๆนะครับลุยกันต่อฮะ ขอแบบธนูคริสต์มาสก็ได้นะ แหวนคริสต์มาสอะธนูคริสต์มาสแหวนคริสต์มาสแต่อยากได้ธนูมากกว่า2อันก็ดีนะ <laughs> โอ้กางเกงซานต้านะครับผม ID หลักนะ ผมละเหนื่อยใจจริงๆเลยเล่น ID หลักอะมันเหนื่อยอะนะฮะ เกลือไม่ไหวนะฮะ นี่ไงปืนพันเน็ต sniper 7ดาวไม่ออกเลย7ดาวนะ ธนูคริสต์มาสอะ มาหน่อยได้ไหม ยังไง7ดาวธนูคริสอะกระดิ่ง ขวานลม โค้ดครับ สร้อยปีกนางฟ้า คาถาครับ โอเคนะฮะ ก็ ผมเริ่มที่จะปลงแล้วกับไอดีหลักนะ <laughs> เริ่มที่จะปลงไม่ไหวแล้วนะ เอาลุย กางเกงซานต้า ปืนแมกนัมไฟ คาถาแซลี่ ถุงมือฟินิกซ์ รองเท้า ไม้กายสิทธิ์ ไม่มาจริงๆครับผมนะโอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆนะฮะ ID อ่ะลุยต่อ ปั๊บ7ดาว8ดาวไม่มาเลยกระดิ่ง 4.8 โค้ช ซ้ำด้วย เรียบร้อยนะฮะพันรูบี้แรกเงียบกริบอ่ะลุยกันต่ออีก5รอบครับก่อนไปลุยกล่องเลือกกัน เดี๋ยวต้องไปลุ้นเปอร์เซ็นต์ไอ้จากชามอิทาจิจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ <laughs> ดูแล้วเปอร์เซ็นต์น้อยอีกนะ ลุยต่อ มา คาถาเวทมนต์เกราะศักดิ์สิทธิ์ คาถาเวทมนต์ ถุงมือ สร้อย กางเกง โอ้โหไม่มาเลยวะอ่ะ เกลือจริงๆครับไอดีเกลือเหลือเกิน7ดาว8ดาวไม่มาเลย ไม้กายสิทธิ์ ถุงมือ กางเกง ไม่เห็นธนูคริสต์มาสเลยนะแหมออกสักชิ้นก็ได้ปะ ถามจริง เงียบกริบเลยอะไรครับเนี่ย เกินไปปะเงียบกริบเลย มาลุย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค จัดไป จัดไปนะฮะ2รอบสุดท้ายนะน่าจะเกลือละไม่น่าได้อะไรละนะครับ ไป7ดาวหน่อย ปืนครับ เข็มขัด แส้ กระดิ่ง โค้ดหมวกปีกเมฆ เรียบร้อยฮะ200สุดท้ายครับกล่องการันตี นะอย่าอยู่นานอยู่นานแล้วปวดหัว ไปลุย ปึ๊บ เสื้อ หมวก ลูกแก้ว สายฟ้า โอเคนะฮะเรียบร้อยครับ กล่องการันตีมาลุ้นกันนะฮะในเรื่องของ เปอร์เซ็นต์ อีทาจิ special เลือกถูกเนาะจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะกดไปเลยอย่าไปลุ้นเยอะ อันนี้นี่คือปลอบใจปะวะเห็นผมเกลือนี่ปลอบใจปะเนี่ย ได้ค่า max นะทุกคนนะ โอเคได้อยู่นะฮะก็คริสต์มาสก็ค่อนข้างที่จะเกลือ นะครับ เกลือจริงๆ ธนูก็ไม่มาให้นะ ไปอัพกันหน่อยดีกว่านะครับไหนๆก็ได้มาแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นค่าตันเลยนะ หายากนะฮะเป็นค่าตันนะฮะไอ้ skill โจมตีพื้นที่นะฮะ โอเค วันนี้วันจันทร์พอดีเนาะวันจันทร์ก็อุปกรณ์อัพ2เท่าเนาะคือไอเกียร์ล่มเกียร์แว่นเนี่ยผมไม่ต้องการแล้วจริงๆนะมันไม่มีตัวใส่ละก็มีแบบเก็บคลังไว้นะครับ ลุย ไป เอา6ดาวใส่ไปให้หมดนะฮะอีทาจิ special จริงๆนี่อยากได้ ในเรื่องของ อัปเกรดธาตุที่มันตันด้วยเนาะเดี๋ยวไว้ค่อยไปรีหาแล้วกันนะใช้เพชรเนาะ โอเคแล้วก็ โอ้โหเขี้ยวไม่พอครับ ID เขี้ยวไม่พอนะเป็นไปได้ยังไงนะฮะ ไหนๆไม่พอก็ต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นนะฮะจากการเกลือ ไม่ไหวเลยนะฮะต้องขอแบบ เอาอันที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไปหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็มา เอาให้ลุงหนวดผมได้เกิดหน่อย ยัด 200 เดี๋ยวค่อยไปรีหาอัปเกรดเพิ่มครับ แล้วก็ skill พัด 1,200 ครับผม ถือว่าค่าสวยอยู่นะ อ่ะ มาเหลือ1เพชรพอดีเหมือนเหลือไว้พอดีเป๊ะเรียบร้อยฮะลุงหนวด <laughs> โอเคนะฮะก็คลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ID หลักเรียบร้อยครับ 7,000 นะฮะเปิด 2,000 ไม่ได้อะไรเลยนะคิด ก็ไว้เจอกันขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ